กราบนมัสการหลวงตาคุณแม่ชี กัลยาณมิตรทุกท่านเจ้าค่ะหลวงตาเมตตาด้วยเจ้าค่ะ
เป็นไงอ่ะ ที่ฟังมาตั้งแต่เช้านั่งฟังอยู่เนาะเป็นไงบ้าง ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ถึงใจ
ชัดเจนเจ้าค่ะ ก็โดนหลายดอกเจ้าค่ะหลวงตา
มันยังมีความพยายามที่จะช่วยตัวเองอยู่นะ
เจ้าค่ะกำลังจะพูดเลยเจ้าค่ะ
มันมีความพยายามหลงไปพยายามที่จะช่วยตัวเองให้ไม่ยึด ให้กิริยาอาการที่พยายามช่วยตัวเองมันก็ยังไม่รู้ไอ้ตัวเองอยู่ไหนเลย มันยังไม่รู้ตัวเองมีตัวตนอยู่ที่ไหนเลยแต่มันมีกิริยาอาการที่หลงอยู่แล้วว่ามีความพยายามที่จะช่วยตัวเองให้ไม่ยึด มีความพยายามช่วยตัวเองไม่ให้ยึดแต่ไอ้ตัวเองอ่ะที่จะถูกช่วย และไอ้ตัวเองที่พยายามไปช่วยตัวเองอ่ะ มันคือใครว่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงอ่ะ แล้วตกลงใครช่วยใครกันแน่ ก็เราอ่ะพยายามช่วยตัวเราให้ไม่ยึดเราช่วยตัวเราให้ไม่ยึด เอาไอ้เราไอ้ตัวเราที่ถูกช่วยมันอยู่ไหน และไอ้เราที่พยายามไปช่วยตัวเราไม่ให้ยึด แท้จริงอ่ะมันก็ยึดอยู่ มันยึดอะไร ก็มันยึดว่าถ้าเราช่วยตัวเราไม่ยึดเสร็จแล้วเราก็จะนิพพานอ้าวมันก็ยึดอยู่ดีนั่นแหละแต่มันไปกลับไปช่วยพยายามช่วยตัวเองให้ไม่ยึด แล้วเรามาคิดพิจารณาดูสิไอ้ตัวเองที่ถูกช่วยมันอยู่ไหนวะ เราช่วยผมขน เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้น้อยไส้ใหญ่ม้ามตับปอดหัวใจให้ไม่ยึดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหม เราช่วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำปัสสาวะน้ำไขมันข้นน้ำเหงื่อ ให้ไม่ยึดหรือเปล่าช่วยธาตุน้ำหรือเปล่า ให้ไม่ยึดก็ไม่ใช่ ช่วยธาตุลม ลมหายใจลมเข้าลมออกลมตดลมเลอ ลมขึ้นบางบนลมขึ้นบางล่างให้ไม่ยึดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ เราช่วยธาตุไฟความร้อนความอุ่นให้ไม่ยึดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ ช่วยธาตุอากาศที่เป็นความว่าง ช่องว่างในให้อวัยวะมันเคลื่อนที่ในร่างเราให้ไม่ยึดหรือเปล่าก็ไม่ใช่เราพยายามช่วยธาตุรู้ให้มันรู้แล้วไม่ยึดแต่ธาตุรู้อ่ะบอกมันถ้ามันพูดได้บอกมึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอกกูน่ะเป็นธาตุที่ไม่มีไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจสัมผัสได้แล้วมึงจะมาช่วยกูทำไมอ่ะกูยึดไม่ได้อยู่แล้วแต่มึงก็จะมายึดกู แล้วมึงก็ยึดอย่างอื่นด้วยแต่ถ้าธาตุรู้มันพูดได้มันก็จะว่าเรา เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยมันไม่ได้หมดเลยทั้งห้าทั้งหกธาตุแล้วเราบอกว่าเราจะช่วยตัวเราให้ไม่ยึดแล้วไปช่วยตรงไหน คือช่วยกายก็ไม่ได้ช่วยจิตก็ไม่ได้ ถ้าจิตเดิมแท้มันพูดได้มึงไม่ต้องช่วยกูเพราะกูเป็นธรรมชาติที่ไม่ยึดอยู่แล้วไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่อาจรู้ไม่อาจสัมผัสได้ เอาแล้วจะไปช่วยมันได้ไงสรุปแล้วเราช่วยใครกันแน่ เราช่วยใครแล้วสุดท้ายไอ้ที่เราที่ไปช่วยให้เราไม่ยึดและนี่คือใคร ไอ้เราที่ไปช่วยทำให้ตัวเราไม่ยึดช่วยให้กายไม่ยึดช่วยให้จิตไม่ยึด และไอ้ผู้ที่ไปช่วยให้กายไม่ยึดช่วยจิตเนี่ยมันสิ้นยึด แล้วเราจะได้นิพพานและไอ้คนนั้นมันคือใคร มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในอวัยวะใดๆในร่างกายเราอยู่ในธาตุทั้งหกหรืออยู่ที่ไหนตัวเราไอ้ตัวนั้นที่พยายามไปช่วยตัวเราให้เราไม่ยึดแล้วเราจะนิพพานอันนั้นมาไหนอะ แต่นิพพานมันคือธาตุรู้ที่มารวมกับธาตุดินน้ำลมไฟที่เป็นธาตุรู้ที่เป็นธาตุเดิมธาตุเดิมแท้ๆที่ไม่มีอวิชชาเอาเป็นธาตุอันนั้นแต่ไม่ใช่ตัวเราไปยึดธาตุ ไอ้ที่มันรวมกันน่ะแล้วมันไปยึดหลงว่าเป็นตัวเราเนี่ย แล้วตัวเราจะไปยึดธาตุรู้น่ะที่เป็นนิพพานแล้วตัวเราจะไปได้นิพพานนั้นก็ไอ้นิพพานนั้นมันคือธาตุรู้ที่มารวมกันเป็นเราอะ แล้วเราจะไปยึดมันได้ยังไง ลองพิจารณาให้ดีปัญญาวิมุตติพิจารณาให้รู้แจ้งขึ้นมาที่ใจใจมันก็จะสิ้นยึดชัดเจนไหมว่าไงนี่
ชัดเจนเจ้าค่ะหลวงตาอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมามันเห็นชัดว่ามันมีการให้ค่า สภาวะที่พอไปรู้ทันแล้วมันเลิกยึดแล้วมันก็ไปให้ค่าสภาวะเนี้ยว่ามันดีกว่าเวลาทุกข์เราเลิกยึดไม่ได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลวงตามันก็แบบมีตัวแบบไปเสือกเบาๆช่วยตัวเองตลอดกระบวนการ มันเหมือนจะถี่น้อยลงบางลงแต่มันก็ตัวเดิมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอย่างที่หลวงตาบอกเลยเจ้าค่ะ
มันจะเป็นตัวเดิมตัวเดิมที่พยายามช่วยตัวเองให้มายึดมีกิริยามีพฤติแห่งจิตมีพฤติกรรมยังไงที่พยายามช่วยตัวเองให้มายึดแต่มันก็ยืนพื้นกระต่ายขาเดียวด้วยโยนิโสมนสิการไว้ในใจไม่อย่างมั่นคงว่าโอ้ยไอ้ที่มันปรุงแต่งให้ช่วยตัวเองให้มายึดได้มันเป็นสังขารทั้งนั้นเป็นสังขารทั้งนั้น มันไม่ใช่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่ไม่อาจสังขารได้ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่ไม่อาจสังขารได้มันได้แต่เพียงว่า รู้ว่าไม่ยึดกันแล้วกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ยึดรู้อะไรไม่ยึด แต่ไปช่วยใจให้ไม่ยึดมันไม่ใช่รู้ว่าไม่ยึดไอ้ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นนิพพานมันคือรู้ว่าไม่ยึดมันจะเป็นไงก็ไม่ยึดอาการมันจะแย่ที่สุดขนาดไหนดีที่สุดขนาดไหนถูกใจที่สุดขนาดไหนไม่ถูกใจที่สุดขนาดไหนก็ไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึดสักอย่างเดียวใจอะมันยึดไม่ได้มันได้แต่รู้แล้วไม่ยึดเพราะฉะนั้นไอ้ที่ยึดได้ไม่ใช่ใจเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งทั้งนั้นแน่ไม่ใช่ใจใจมันก็มันยืนพื้นกระต่ายขาเดียวอย่างนี้โยนิโสมนสิการไม่ได้ใจแบบนี้ไม่เคยลืมเลือนแต่อย่างเงี้ยมันก็อยู่กับความไม่ยึด รู้ว่าไม่ยึดรู้ว่าไม่ยึดเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ยึดเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ยึดไม่ใช่แบบไปทำกิริยาการไม่ให้เกิดแต่ทุกกิริยาการเนี่ยมันรู้หมดแต่รู้ว่าไม่ยึดสักอย่างเดียวทุกกิริยาการที่เกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอารมณ์ทั้งหมดอ่ะเป็นอารมณ์ทั้งหมดที่ถูกรู้ทั้งหมดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางใจก็คือไปรู้อาการรู้อาการของใจหรือรู้อาการของจิตมันรู้หมด แล้วมันรู้ด้วยรู้ทั้งจิตบริสุทธิ์ด้วยรู้จิตเดิมด้วยหรือรู้ใจเดิมแท้ด้วยคือว่าใจเดิมแท้เนี่ยปรุงแต่งไม่ได้ไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจสัมผัสได้ ส่วนไอ้ที่รู้เห็นสัมผัสได้เคลื่อนไหวได้กิริยาการได้ไม่ใช่ใจที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นทำอันไหนที่มันกระดุกกระดิกยุกยิกยุกยิกพยายามช่วยเราให้ไม่ยึดพยายามช่วยเราให้ไม่ยึดพยายามช่วยใจของเราให้บริสุทธิ์พยายามช่วยใจของเราให้ว่างเปล่าให้นิพพานอะไรก็ตามมันมีพฤติกรรมยังไงก็ตามแต่มันเหนือกว่านั้นคือใจมันรู้แก่ใจว่า มันเป็นธาตุรู้ไอ้ธาตุที่รู้แก่ใจได้แน่มันรู้ใจมันรู้จากใจรู้แก่ใจรู้จากใจว่า ไอ้ที่มันแสดงกิริยาการพยายามช่วยให้เราไม่ยึดช่วยใจไม่ให้ยึดมันเป็นสังขารปรุงแต่งมันเป็นสังขารปรุงแต่งมันไม่ใช่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ที่เป็นนิพพานเพราะไอ้นั่นกระดุกกระดิกไม่ได้ยุกยิกไม่ได้ไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจสัมผัสได้ไม่อาจเคลื่อนที่ไม่อาจเกิดดับได้ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์อะไรเลยมันได้แต่รู้ที่ออกมาจากความไม่มีอะไรเลยรู้อะไรก็รู้ว่าไม่ยึดไม่รู้ว่าไม่มีผู้เสวยจะมีอาการอย่างไงจะเป็นอย่างไงธาตุขันธ์จะแตกดับไงมันก็ไม่เสวยไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะว่ามันรู้ว่าไม่ใช่ใจที่บริสุทธิ์มันเป็นใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียวอะไรมันไม่ยึดเลยสักอย่างเดียวเพราะมันเป็นใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียวคือมันเป็นนิพพานอย่างเดียวนิพพานก็คือจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์นั่นเองมันรู้แจ้งแก่ใจว่ามันเป็นใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียวคือไม่ยึดอะไรเลย มันไม่ยึดอะไรเลยแม้แต่ใจมันก็ไม่ยึดเพราะว่าเป็นใจที่บริสุทธิ์แล้วมันทำไมต้องยึดใจ มันเป็นใจที่บริสุทธิ์เองแต่แล้วมันทำไมต้องยึดใจทำไม มันไม่ต้องรักษาใจให้บริสุทธิ์เพราะมันเป็นธรรมชาติที่มันเนี่ย บริสุทธิ์มาแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่ความไม่ได้บริสุทธิ์เนี่ยไปห่อหุ้มมันมาเฉยๆไม่ใช่ว่าไอ้ความไม่บริสุทธิ์ไปอยู่ในเนื้อของความบริสุทธิ์มันเป็นอวิชชามาปิดบังเฉยๆเป็นแขกจรมาเฉยๆ ดังนั้นโชคดีที่อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานเนี่ย มันไม่ใช่ที่ไปอยู่ในเนื้อของความบริสุทธิ์ของใจเดิมแท้หรือจิตเดิมแท้แต่มันเพียงแค่แขกจรมาเป็นขณะจิตขณะจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันจึงใจอ่ะมันเป็นธาตุรู้มันจึงรู้ความจริงนี้ได้ ว่าอันไหนเป็นแขกจรมาอันไหนเป็นของจริงของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของคิดของปรุงแต่งของเกิดดับของเคลื่อนไหวได้ของไม่จริง ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของคิดของปรุงแต่งของเคลื่อนไหวของเกิดดับได้ของแตกทำลายของทำลายได้ถูกทำลายได้ของไม่จริง มันก็รู้ออกมาจากของจริง ว่าอะไรเป็นของจริง อะไรเป็นของปลอมที่เกิดดับได้ของจริงเกิดดับไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ ไม่อาจคิดไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่าของจริง ได้แต่รู้อย่างเดียวของจริงมันก็รู้ของจริงว่าของจริงเป็นแบบนี้ของจริงรู้จักของจริงและรู้จักของปลอมคือสังขารเป็นของปลอมเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาดังนั้นความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจึงเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกที่เกิดมาต้องเป็นทุกข์ ไม่อยากทุกข์ก็อย่าเกิดสิไม่อยากเกิดก็อย่ายึดสิอย่ายึดอย่าหลง ให้เข้าถึงใจ ให้เข้าถึงใจ ถ้าเกิดมาแล้วบอกว่าไม่อยากทุกข์ไม่อยากพลัดพรากมันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่าเพราะเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องทุกข์เพราะพลัดพรากต้องทุกข์เพราะความประสบกับไม่เป็นที่รักที่พอใจ ทุกข์เพราะประสบในความไม่ได้อย่างใจ ทุกข์เพราะความไม่สมหวังไม่สมปรารถนาทุกข์เพราะความเหือดแห้งใจไม่สบายใจ ต้องประสบกับทุกข์อยู่แล้ว ก็อยากเกิดมาทำไมอ่ะ ก็บอกว่าไม่อยากเกิดหรอก ไม่อยากเกิดหรอก แต่มันเกิดมาเองถ้ามันเกิดมาเองแล้วก็ยอมรับมันไปในชาตินี้ยอมรับไปแต่ชาติเดียวแล้วอย่ายึดอีก ให้เป็นใจที่มันไม่อาจยึดไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจสัมผัสได้ไม่อาจยึดได้ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่อาจใจไม่อาจช่วยใจให้ไม่ยึด ใจไม่อาจช่วยใจให้ไม่ยึด และใจก็ไม่อาจยึดได้ด้วยมันเป็นธรรมชาติที่ได้แต่รู้ความจริงว่าเนี่ยมันรู้ออกมาจากของจริงที่เป็นใบ้ และมันรู้อะไรเป็นของปลอม รู้ว่าสังขารที่ปรุงพยายามช่วยมันเนี่ยพยายามช่วยให้มันไม่ยึดช่วยใจไม่ให้ยึดช่วยเราไม่ให้ยึดช่วยเรานิพพานเนี่ยมันเป็นของปลอมใครละรู้กับใจนะมันรู้ใจมันรู้ออกมาจากของจริงที่รู้ออกมาจากความเป็นใบ้และมันรู้จักความเป็นใบ้มันรู้จักใจว่าเป็นใบ้และมันรู้จักของปลอมด้วยมันรู้ว่าเราที่พยายามช่วยตัวเราให้นิพพานช่วยใจให้นิพพานเนี่ยมันเป็นของปลอมแล้วมันก็มายึดของปลอมเนี่ยไอ้ที่มันรู้ว่ามายึดคือไม่ใช่เราอะรู้แล้วเราพยายามทำให้เราไม่ยึดไม่ใช่รู้แล้วเราพยายามทำให้เราไม่ยึดแต่ใจอะมันรู้ออกมาจากของจริงมันรู้ออกมาจากใจที่เป็นของจริงคือเป็นใบ้แล้วมันรู้ของปรุงแต่งอะว่ามันปรุงแต่งเนี่ยของปลอมไอ้ที่คิดที่ปรุงแต่งได้เป็นของปลอมเนี่ยมันก็รู้แค่นี้แน่เมื่อมันรู้ว่าของจริงรู้ของปลอมมันก็มายึด และใจมันรู้ว่าเป็นของจริง ที่มันกระดุกกระดิกไปยึดไม่ได้มันจึงไม่สามารถเอาสังขารมายึดใจได้ เพราะที่พยายามจะเอาสังขารมาให้เป็นใจที่เป็นของจริงอย่างถาวรเนี่ยมันเป็นของปลอมจะพยายามมายึดของจริงแต่ใจอ่ะมันรู้ออกมาจากของจริงมันเลยรู้ว่าไอ้ของปลอมเนี่ยพยายามจะมายึดของจริงมันก็ไม่ไปอะไรอะไรกับไอ้ของปลอมที่จะมายึดของจริงมันก็คงรู้ออกมาจากของจริงอยู่อย่างเดิมและมันก็ไม่ไปอะไรอะไรกับไอ้ของปลอม มึงจะพยายามมายึดกูก็ยึดไปแต่กูมายึดมึงเหมือนคนมาหลงรักเราแต่เราไม่รักเขาก็ไม่เป็นไร เหมือนคนพยายามจะมาหลงรักเรามาหลงรักเราแต่เราไม่รักเขามันก็ไม่เป็นอะไรมันก็ไม่ทุกข์แต่เขาอะทุกข์แต่เราไม่ทุกข์ ดังนั้นน่ะไอ้ใจอะมันรู้อยู่ว่าไอ้ของปลอมเนี่ยมันจะพยายามมายึดใจ ให้เป็นใจที่เป็นความไม่มีไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจสัมผัสได้ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ อย่างเป็นอมตะ แต่ ไอ้ใจมันก็รู้ว่า ไอ้ของปลอมพยายามจะมายึดไอ้ของจริงมายึดใจ ใจมันก็ปล่อยให้เหมือนไอ้ของปลอมมารักใจอยู่ข้างเดียวแต่ไอ้ใจมันไม่รักตอบ มันก็รู้ว่านั่นเป็นของปลอมมันไม่รักตอบเพราะฉะนั้นไอ้ใจมันก็ไม่ทุกข์แต่ไอ้คนมารักใจมันทุกข์เองก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับใจมันก็เป็นใจอย่างเนี้ยยืนพื้นอย่างเนี้ยเรื่อยไป จนกว่าจะถึงวันตายมันก็เหลือแต่ใจไอ้ของปลอมดับหมด ของปลอมดับหมดแม้แต่วิญญาณที่เป็นที่ยึดถือที่เป็นของปลอมก็ดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อ หมดการที่จะไปเกิดในร่างใดต่อไปในภพภูมิใด โอเคไหมชัดเจนไหม
ชัดเจนเจ้าค่ะหลวงตา
มันต้องโยนิโสมนสิการไว้ตราบใดที่ยังไม่ได้ผ่านมันต้องมีสองอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเป็นส่วนมากก็คือหนึ่งต้องมีกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรรวมทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นเลิศจริงๆที่ชี้ จะทำให้เราได้ชี้ใจชี้อวิชชาได้เนี่ยแหละก็สั่งสอนให้เราพ้นจากความสิ้นยึดได้เนี่ยเพราะเป็นกัลยาณมิตรจริงๆแล้วก็เพื่อนเราเพื่อนกัลยาณมิตรที่ร่วมเดินทาง แล้วก็สองโยนิโสมนสิการ เนี่ย ธรรมที่เป็นสัจธรรมความจริงไว้ในใจไม่งอนแง่นคลอนแคลนเลย ไว้ในใจอย่างต่อเนื่องต้องรู้ว่าต้องโยนิโสมนใจเป็นใจ ของจริงเป็นของจริงของปลอมเป็นของปลอมไม่ปะปนกัน ของจริงนิ่งเป็นใบ ของแท้ของจริงนิ่งเป็นใบ ของไม่จริงของปลอมเนี่ย ของคิดได้ ของพูดได้ของเกิดดับได้ของกระเพื่อมของไหวตัวได้ของไม่จริง ของปลอม ความรู้ต้องรู้ออกมาจากของจริงรู้ออกมาจากความเป็นใบ้ออกจากมาจากใจที่เป็นใบ้ แล้วก็สักแต่ว่ารู้ออกมาจากใจที่เป็นใบ้เรื่อยไปไม่ใช่รู้ออกมาจากเราที่เป็นของปลอมความรู้ออกมาจากเราเป็นของปลอม ความรู้ที่ออกมาจากใจที่สงบเย็น อันนี้แหละเป็นของจริง แต่ความรู้ที่ออกมาจากการเคลื่อนไหวจากการปรุงแต่ง จากความร้อนรนของจิตใจอันนั้นเป็นของปลอม ความรู้ออกมาจากใจที่สงบเย็น อันนั้นน่ะมันรู้ออกมาจากของจริง แต่ความรู้ที่ออกมาจากใจที่เล่าร้อนไปด้วยกิเลสด้วยความอยาก อยากนิพพานอยากนิพพานเดี๋ยวนี้อยากนิพพาน อยากพ้นทุกข์อยากนิพพานอันนี้มันรู้ออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากไฟกิเลสออกมาจากความยึดความเล่าร้อนอันนี้เป็นของปลอมความรู้นี้เป็นของปลอมมันต้องรู้ว่าความรู้อะไรเป็นของปลอมความรู้อะไรเป็นของจริง ความรู้ออกมาจากใจที่สงบเย็นนั่นแหละ เป็นของจริง นิพพานคือความรู้ออกมาจากใจที่สงบ นิพพานหรือนิโรธเขาจึงแปลว่า ดับ ดับเอาดับ ตัณหาเนี่ย ดับตัณหาตัณหาดับสนิทหรือสิ้นตัณหา หรือสิ้นกิเลส สิ้นกิเลส ดับเมื่อไฟกิเลสตัณหาดับมันก็เลยเย็น สงบ สงบจากกิเลสตัณหาสงบจากความทุกข์ความเล่าร้อนก็กลายเป็นความสงบเย็น ดังนั้นนิโรธหรือนิพพานก็แปลว่าสงบเย็น ดังนั้นความรู้ที่รู้ออกมาจากใจที่สงบเย็นเนี่ยจึงเป็นความรู้จริง รู้แท้รู้ออกมาจากนิพพานธาตุ แต่ถ้ารู้ออกมาจากของปลอมมันจะรู้ได้ความเล่าร้อนรู้ได้กิเลสตัณหา มันจะมีความเล่าร้อนปนอยู่ในรู้มีอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานปนอยู่ในรู้ จะมีความอยาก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 รู้แล้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ หรือรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นพอมันเป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ มันมีความอยากไม่อยากอยากไม่อยาก ไปตามความพอใจความไม่พอใจตลอดเวลาอันนั้นมันรู้ออกมาจากของปลอม อย่าหลงของปลอมให้อยู่กับของจริงแล้วก็ไม่ยึดของจริงนั่นแหละนิพพาน
หนูกำลังจะถามอันนี้ต่อเลยเจ้าค่ะเราหลวงตาสอนเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ
สาธุ